ปลาแดกปลาดุกจ้า เพิ่งเอาออกจากห่อตัวสุดท้าย ปลาร้าปลาดุกอุยเพิ่นเด้ เฮ็ดหยังกินพี่น้อง คุณคิดว่าฉันจะทำอะไร เรามารอดูกันค่ะ หั่นแล้วนะจ๊ะ เราก็จะทำการผัดน้ำมันนะจ๊ะ นี่คือปลาดุก แม่น้อยหั่นสี่เหลี่ยมเต๋า เป็นชิ้นๆ แบบนี้ สำหรับคนที่ชอบปลาแดกเด้อ สำหรับคนที่มักปลาแดกเด้อจ้า กินปลาดุกถ้าไม่กินหนังก็เท่ากับไม่ได้กินปลาดุกเนาะ แต่บางคนก็กินปลาดุกแต่บ่กินหนัง เขียดตัวกินไข่ เขียดปลาไหลกินน้ำแกง ก็สุดแท้แต่ เราก็จะผัดซะก่อนค่ะ ผัดปลาดุกให้สุกก่อนนะคะ อันนี้ปลาดุกตัวหนึ่งค่ะ ปลาแดกปลาดุกร้านะคะ 1 กิโล โอ้ หนึ่งตัว หนึ่งตัว เราจะทำอะไร เราจะทำปลาดุกร้าผัดมะขามนะคะ ผัดพริกมะขาม มะขามก็โขลกแล้วนะคะ เป็นมะขามอ่อน กินกับข้าวเจ้า แซ่บๆ หอมไปทั่วบ้านเลยพี่น้อง <laughs> แล้วมันก็จะหอมไปทั้งบ้านนะจ๊ะ หอมไปทั้งบ้านชาวบ้านเขาด้วยนะจ๊ะ ขออนุญาตเปิดพัดลมก่อนเด้อจ้ะ เนื้อมันสิเละสิลุ่ยไปมั่งก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ เพราะว่าเราจะเอาจริงๆ ใครจะสับหรือจะปั่นเลยก็ได้นะคะ แต่แม่น้อยอยากกินแบบเป็นชิ้นเป็นตอนนำนะคะ เพื่อเวลาเราเคี้ยวแล้วมันสิฟินเนาะ ทำไมเวลาเราเอาปลาใส่น้ำมันลงไปถึงไม่มีน้ำ เพราะว่าในปลาร้า ในปลาแดกค่ะ เวลามันเป็นแล้วมันแข็งโต มันจะอมน้ำไว้ค่ะ พอมันถืกความร้อนมันก็จะคายน้ำออกมาแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เดี๋ยวมันก็หายไปนะคะ น้ำก็จะระเหยไปหลังจากที่เราผัดไปด้วยความร้อนเนาะ ขั้นตอนนี้แม่น้อยจะใส่พริกป่นลงไปนิดหน่อยนะ เพื่อให้สีของน้ำพริกเราสวย แต่เรายังจะมีพริกสดอยู่นะ เพราะว่าพริกป่นลงไปแล้วมันมีน้ำมัน สีของปลาดุกร้าผัดมะขามเราก็จะสวยขึ้นนะคะ แล้วก็จะน่ากินนะคะ โอ้โห เห็นไหม พอใส่พริกลงไป มันก็จะเริ่มมีสีสัน จากนั้นเราก็ปรุงค่ะ ผงนัวค่ะ ผงนัวและรสดีนะคะ ใส่ลงไปเลย เมนูนี้จะล้างกระป๋องเพื่อจะกรอกใหม่นะจ๊ะ ก็เลยจะเคาะลงไปให้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่มะขามลงไปค่ะ มะขามที่เขาตำไว้ด้วยจ้ะเด้อ แม่น้อยได้บักขามอ่อนนะคะ มะขามอ่อน ส้มดีดี มื้อนั้นกินกับแม่ปูกับแจ่ว อย่างเปรี้ยวเลยค่ะ แล้วก็จะหรี่ไฟลง ให้เป็นไฟกลาง หลังจากที่ปลาร้าเราเริ่มได้ที่นะจ๊ะ นี่ค่ะ เราก็จะตัก เมนูนี้เราจะเติมน้ำตาลด้วยนะ แต่เราจะเติมอีกสักครู่เราค่อยเติม เราจะผัดให้บักขามมันออกรสชาติก่อนด้วยจ้ะ บี้บี้บักขามค่ะ ให้มันกระจาย เพราะตอนเราตำแล้วมันจะติดกันแม่นบ่ล่ะ เราก็จะบี้บี้ผัดมะขาม ให้ออกความเปรี้ยวก่อน ใส่หอมซอยลงไป หอมหั่นเต๋านะคะ หอมแดงหั่นเต๋าลงไปนะคะ เมนูนี้คลุกข้าวหรือสิกินกับข้าวเหนียว ได้เลยเด้อเธอ ผัดให้มันหอม เราก็จะชิม ขอชิมก่อนนะ เปรี้ยวเวอร์ เปรี้ยวคือเข้ม อย่างอร่อยเลยพี่น้อง เฮาสิตัดน้ำตาลหน่อยเดียวนะคะ แต่ถ้าบางคนไม่กินหวานก็ไม่ต้องตัดก็ได้ แต่แม่น้อยว่าถ้าใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนึง มันจะกลมกล่อมกว่า คลุกกับข้าวพี่น้อง มันต้องเจ้มจ้นไม่หน่อยล่ะ หวานๆ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ คลุกข้าวเจ้า แซ่บๆ นี่พระเอกเฮาใส่ลงไปจ้า พริกซอยนะคะ เมนูข้าวเบิดหม้อแล้วจ้ะ เมนูนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวขอผัดอีกสักครู่ก็จะตักเสิร์ฟจ้ะ ปิดไฟแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ จบภารกิจ มาเด้อ อยากกินนำบ่จ้า ก็อยากกินนำบ่จ้า มาเบิ่งข้างหน้าเด้อจ้า พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย มันก็สิตาแซ่บแบบนี้แหละจ้า เสิร์ฟกันในกระทะ จะๆ ไปเลย คุณอุปกรณ์ในการทำกระจัดกระจายอย่างแน่นอน ปิดไฟ ปิดห่อเฮาก่อนพี่น้อง เฮาบ่ปิดห่อเฮาบ่ได้เด้ มันสิคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่แซ่บบ่คะ นี่ค่ะ ดุกร้าผัดมะขาม บ่ซั้นก็เอิ้นดุกร้าผัดพริกมะขามก็ได้ เอิ้นจั่งใดก็แซ่บคือเก่า มาเบิ่งพุ้นน่ะ แต่แซ่บบ่ บ่เว้าหลายอย่าห่างเด้ ไปโลดแล้วเด้ ไปแล้วเด้อจ้า รักนะจุ๊บๆ บ๊ายบายจ้า